สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็คือมาตราแม่กบนะคะ เข้าสู่มาตราแม่กบแล้วเนาะหลังจากทบทวนกันไปนะคะ ในแต่ละมาตรานะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้เรามาเรียนมาตราแม่กบกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบสี่ นะคะ มาตราแม่กบนะคะ แม่กบนะคะ แม่กบก็คือคำที่ออกเสียงโดยใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ แต่แม่กบเป็นมาตราที่ไม่ตรงรูปเนาะ แม่กบเป็นมาตราไม่ตรงรูปนะคะ มีรูปมีหลามากมายเลยนะคะ มีรูปมีหลาหลายตัวเลย มีอะไรบ้างคะ มีปอปลาพอพาน ฟอฟัน และก็พอสำเภานะคะ อันนี้ก็คือ ตัวสะกดใน แม่กบนั่นเองนะคะ ดูคำนะคะ อย่างคำว่ากบเนาะคำว่ากบคำว่าหลับนะคะคำว่ากบก็พยัญชนะต้นก็คือกอไก่นะคะสระโอเนาะตัวสะกดคือบอใบไม้นะคะหลับนะคะพยัญชนะต้นก็คือหอหีบกับลอลิงนะสระก็คือสระอะนั่นเองนะคะ ตัวสะกดก็คือบอใบไม้ อันนี้ก็เป็นบอใบไม้เนาะตรงรูปเนาะแต่แม่กบนะคะ แม่กบมีตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือมีปอปลาพอพานฟอฟัน และพอสำเภานั่นเองนะคะ เช่นนะคะคำว่าทูบนะคะคำว่าทูบใช้ปอปลาเป็นตัวสะกดเนาะแต่เวลาเราสะกดอ่ะมันก็ต้องออกเสียงเป็นบอใบไม้นะคะ เพราะมาตราตัวสะกดแม่หลักๆก็คือแปดมาตราใช่ไหมคะแม่แม่ปอปลาไม่มีเนาะแม่ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาเนี่ยอ่ะอยู่ในหมวดหมู่ของมาตราแม่กบนั่นเองนะคะต้องต้องจำให้ได้นะคะ ต้องจำให้ได้เนาะแล้วก็คำว่าภาพนะคะคำว่าภาพก็พออาบอใช่ปะมันก็ต้องอ่านว่าพออาบอภาพใช่ไหมคะแต่มันใช้รูปบอใบไม้ไม่ได้นะ มันต้องใช้เป็นรูปพอพานนะคะ ต้องใช้ตัวสะกดเป็นพอพานนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้ให้ตรงนะคะ ส่วนคำว่ายีราฟเห็นไหมคะยีราฟนะคะยีราฟก็ใช้ for fun นะคะเนี่ยโชคลาภเนาะคำว่าลาภนะคะคำว่าลาภลาภที่แปลว่าโชคลาภนะคะ เราจะใช้พอสำเภานะคะ แต่ถ้าเป็นพวกอะลาบก้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เอาลาบลาบที่เรากินอ่ะอ่าที่เป็นเป็นทำด้วยหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นลาบที่ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะ เด็กๆจะเอาคำว่าลาบตัวเนี้ยไปอ่าฉันต้องกินอ่าฉันสั่งลาบก้อยอย่างเงี้ยใช้ลาบนี้ไม่ได้นะคะ ลาบนี้ใช้กับโชคลาภนั่นเองนะคะ อ่านเหมือนกันเนาะอ่านเหมือนกัน ตัวสะกดเดียวกันใช่ไหมแต่เขียนไม่เหมือนกันใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผิดปุ๊บเนี่ยความหมายมันจะผิดทันทีเลยนะคะ เพราะว่ารูปกับความหมายก็คนมันมันคนละอันกันเนาะต้องใช้ให้ถูกนะคะสำหรับมาตราแม่กบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเนาะฝึกอ่านอ่านในมาตราตัวสะกดแม่กบกันเลยนะคะคำแรกเลยค่ะเล็บนะคะเล็บก็สะกดว่าลอเอะบอเล็บนั่นเองนะคะทูบเห็นไหมคะทูบนะทออูปอใช้รูปปอปลาแต่เวลาอ่านออกมาก็จะเป็นบอใบไม้ทันทีก็จะกลายเป็นทูบก็คือออกเสียงโดยใช้บอใบไม้นั่นเองนะคะภาพเห็นไหมคะพออาพอใช้รูปพอพานค่ะแต่อ่านอ่านออกเสียงก็จะเป็น พอบอใบไม้อยู่ดีเนาะเป็นภาพบอใบไม้อยู่ดีนะคะอันนี้อันนี้คือคำอ่านเนาะคำอ่านนะคะลาบเห็นไหมคะรออาพอนะคะแต่ถ้าคำอ่านเนาะคำอ่านก็คือคำว่าลาบนั่นเองนะคะแต่ลาบอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยลาบอันเนี้ยที่ว่าบอกลาบอันเนี้ยมันหมายถึงอ่าลาบที่เป็นอาหารนะลาบก้อยอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นโชคลาภจะใช้ลาภพอสำเภานะคะดังนั้นนะคะเวลาใช้ก็ต้องคำนึงเนาะคำนึงความถูกต้องด้วยแล้วก็ต้องจำด้วยนะคะว่าอ่ะมันใช้ยังไงนะคะต้องใช้ให้ถูกต้องเนาะ อ่ะมาอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะคะอ่ะคำแรกนะคะคำว่าจอบอจอบชออาบอชาบนออะบอนับขออัวบอขวบกออีบอกิบกิบมิตีกิบหอยออีบอหยิบสลออะบอสลับบออาปอบาบสออาปอสาบทออะพอทับนะคะพิราบคำตอบกะพริบตะครุบ ปลอบใจ เงียบเชียบพับเพียบซุบซิบ เปรียบเทียบรูปภาพชอบเย็บผ้ารีบควบม้าข้าวเกรียบกรอบระยิบระยับอ่าอันนี้ก็เป็นคำอ่านในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆก็ฝึกอ่านเนาะฝึกอ่านเยอะๆนะคะจะได้อ่านเก่งๆนะคะจะได้เป็นเด็กเฮ้ยอ่านเก่งหนูน้อยอ่านเก่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันต่อเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่สองนะคะให้นักเรียนเขียนอ่านำคำที่กำหนดนะคะนำคำที่กำหนดเนี้ยเอามาใส่ให้ถูกต้องขอบคุณใช่ไหมคะอันนี้ขอบคุณเนาะเราก็ใส่ไปเลย อ่าใช้ขอบคุณนะคะ กรุงเทพนะคะกรุงเทพนะใช้พ่อพานนั่นเองยางลบใช้ลบบอใบไม้นะคะ เคารพอ่าเคารพใช้ลบพอพานเห็นไหมคะยางลบกับเคารพใช้ไม่เหมือนกันนะอ่านเหมือนกันนะ แต่ พยัญชนะต้นก็ยังไม่เหมือนเลยเนาะพยัญชนะต้นเคารพใช้รอเรือนะคะแต่ยางลบใช้ลอลิงนะคะต้องใช้ให้ถูกนะอาชีพนะสุดท้ายก็อาชีพนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะกิจกรรมที่สามนะคะให้นักเรียนเดินไปตามทางนะเห็นคำอะไรแล้วนำมาเขียนใน ช่องว่างให้ถูกต้องทางเข้ามาตรงนี้เลยมีอะไรบ้างคะคำแรกตออนอตอนไม่โทต้อนกลายเป็นตอนรับนะเขตแค่นี้นะคะมีตอเต่าไม่โทออ่างนอหนูรอเรือแม่นอากาศบอใบไม้ก็เป็นตอนรับอ่ะต่อไปชออือนอชื่นเอกชื่น รวมเป็นชื่นชอบสีม่วงก็คือชื่นชอบนั่นเองนะคะเอาต่อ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 มามาตรงนี้ สระเอตอเต่าสระอิบอยไม้สระโอตอเต่าเป็นเติบโตนั่นเองนะคะเติบโตสระไอลอลิงไม่เอกจออะบอ เป็นไล่จับค่ะ ต่อไปออ่างบอยไม้ออ่างสระอุไม่เอกนอหนูกลายเป็นอบอุ่นจ้า สุดท้ายลอลิงสระอึกอไก่ลอลิงแม่นอากาศบอยไม้ก็เป็นลึกลับนั่นเองเย่เนี่ยปริศนานะปริศนาคำนะคะอ้าวไปดูกิจกรรมต่อไปเลยจ้า กิจกรรมที่สี่นะคะให้นักเรียนเขียนคำในมาตราแม่กบนะคะแล้วก็ฝึกอ่านเนาะอันนี้ง่ายไม่ยากเลยคำแรกคำว่าอะไรคะ กุหลาบใช่ไหมกุหลาบคำที่สอง ไม้หนีบคำที่สาม อาบน้ำ กรอบรูป ทับพี่อ่านี่ก็ก็เขียนลงไปเลยนะคะเขียนลงไปเลยนะต่อไปข้อที่ห้าให้นักเรียนคัดคำให้สวยงามคัดคำลงไปเลยค่ะลูกเขียนให้สวยเลยนะ ระเบียบ รูปแบบนับถือ ครอบครัวอ่า อันนี้คัดลายมือให้สวยๆเลยนะคะเด็กๆก็ต้องเขียนให้สวยๆเช่นกันนะสุดท้ายค่ะสรุปแล้วนะสรุปมาตราแม่กบกันค่ะมาตราแม่กบมีตัวอะไรบ้างนะ ใบใบไม้ใช่ไหมตัวแรกปอป้าพอพานพอสามฟันแล้วก็พอสามเผานั่นเองนะคะใส่ไปให้ครบมีหมด ห้าตัวนะห้าตัวนะคะยกตัวอย่างคำมาเลยค่ะครูอ้อยกคำว่าจอบกับคำว่ารูปภาพนะเด็กๆใส่คำว่าอะไรก็ได้นะคะใส่ลงมาเลยนะใส่ลงมาเลยนะคะอยากใส่อะไรก็ใส่ลงมาเลยนะคะวันนี้ก็จบมาตราแม่กบเพียงเท่านี้นะคะเพียงเท่านี้นะตอนนี้ก็ดึกแล้ว <laughs> ครูอัดกี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสี่ทุ่มได้มั้งตอนนี้นะคะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ เดี๋ยว วันต่อไปนะอาทิตย์นี้ครูอาจจะทำแค่ทบทวนนะเดี๋ยวเราก็ทำแบบฝึกหัดกันนะนี่เรียนแม่กบแล้วอาจจะทำแบบฝึกหัดต่อๆกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะพอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย